นะคะ แหมวันนี้ก็ มาแบบ มีคนเขาสอบถามมาว่า เจ๊เจ๊ เจ๊ถ้าเจ๊ลบเครื่องสำอางแล้วน่าจะเป็นไงวันนี้มาลบให้สดเลย โดย ซิลส์ กาแล็กซี่ มันเป็นผลิตภัณฑ์ลบเครื่องสำอาง เราได้ฟรีมาสองขวดแล้ว เราก็เลยอยากจะลองประสิทธิภาพ นะจ๊ะ โอเคนะ อันนี้นี่ไปทางหน้าเลยนะ บอกให้รู้ไว้ก่อนเดี๋ยวหยิบก่อนนะจ๊ะ ไปงานวันแม่มาไปถวายพระพรมาจ้าเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย เดี๋ยวเอาไว้วันหลังๆจะอัพคลิปให้นะ เอาละ เริ่มที่ตาก่อนนะ แตกต่างกันนิดหน่อยนะจ๊ะ ไม่ต้องแบบ โอ้ เจ๊เจ๊ทำอะไร เจ๊ทำอะไร เจ๊ทำอะไร นี่ เป็นไงคะ เมื่อเราเครื่องสำอางออกจะเห็นเดียนเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ลบมาคาร่าเลยอ่ะ อ่าที่ปัดไว้เนี่ยอ่ะ เห็นไหม โอเคต่อไปลบ ทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ อย่าตกใจ อย่าตกใจ มาตกใจแต่หน้าฉันเนี่ยไม่ได้เรื่องอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยลูก เริ่มที่จมูกนะ ลบแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะลบให้ดู ลบให้ดูครึ่งก่อน จะเห็นว่าจะมีรอยพวกสิวอะไรอย่างนี้อยู่เป็น พื้นฐานมาตรฐานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกรุณาล้างหน้าหรือเช็ดเครื่องสำอางให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้หมดจด นะคะ ไม่ให้เหลือริ้วรอยเลยนะ นี่ยังมีอยู่นะ ทีนี้เราก็จะเช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ก็คือหน้าสด แตกต่างจากเมื่อกี้นิดหน่อยก็คือตรงนี้ ตาจะไม่โตเหมือนเมื่อกี้นี้ แล้วก็นี่จะไม่ค่อยมีดั้ง แค่นี้เอง ทำไมฉันไม่ได้แต่งหน้าแล้วมันผิดสถาบันขนาดนั้นเลยเหรอคะ โอเคนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็แม่งมีธุระแค่นี้แหละ <laughs> กูไม่มีอะไรจะทำ โอเคเนาะ เดี๋ยวก็ขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวกินข้าว แล้วก็ขอพักผ่อน แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย